สวัสดีครับ เรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้มาจากบทความหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจแล้วก็ท้าทายความคิดมาก ๆ เลยครับ
ค่ะ
เป็นของนักวิ่งคนหนึ่งที่เขาใช้ชื่อว่า Aoo Run หรือ AooRun คือมันเป็นแนวคิดการซ้อมวิ่งที่ต้องบอกกันตรงๆ ว่าอาจจะสวนทางกับความเชื่อเรื่องการวิ่งเพื่อสุขภาพที่เราส่วนใหญ่คุ้นเคยกันอยู่นะครับ
เรียกว่าเป็นการมองการวิ่งในอีกมิติหนึ่งไปเลยก็ได้นะคะ ไม่ใช่แค่การออกไปวิ่งรับลมชมวิว แต่เป็นการตั้งใจผลักดันตัวเองไปให้ถึงขีดจำกัดบางอย่าง
ใช่เลยครับ และเป้าหมายที่เราจะมาคุยกันวันนี้ ก็คือการถอดรหัสปรัชญาการซ้อมของเขา ที่สรุปมาเป็นสูตรง่าย ๆ แต่ความหมายลึกซึ้งว่า ความหนัก plus ความถี่เท่ากับร่างทอง
อืม
เราจะมาเจาะลึกกันว่าแต่ละคำในสมการนี้มันหมายถึงอะไรกันแน่ เบื้องหลังแนวคิดนี้คืออะไร และที่ขาดไม่ได้เลยคือคำเตือนตัวใหญ่ ๆ ที่เขาเน้นย้ำไว้ว่าทำไมวิธีนี้ถึงไม่ใช่สำหรับทุกคน
เป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากค่ะ เพราะมันพาเราไปสำรวจเส้นแบ่งบางๆ ระหว่างการฝึกฝน เพื่อความเป็นเลิศกับการทำร้ายร่างกายตัวเอง ซึ่งเป็นเรื่องที่นักกีฬาทุกระดับต้องเผชิญ
ครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องของการวิ่ง แต่เป็นเรื่องของจิตวิทยาการฝึกฝน แล้วก็ขีดจำกัดของมนุษย์ด้วย
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะสมการนี้กันเลยดีกว่า คำแรกที่กระแทกเข้ามาเลยก็คือ ความหนัก พอพูดถึงความหนักในการวิ่ง คนส่วนใหญ่อาจจะนึกถึงการวิ่งเร็วๆ วิ่งจนหอบแหกๆอะไรอย่างนี้ แต่ในบทความนี้เขาให้คำนิยามที่เฉพาะเจาะจงกว่านั้นมากใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะคำจำกัดความของความหนักในบริบทนี้ มันลึกซึ้งกว่าแค่ความเหนื่อย มันคือการวิ่งไปให้ถึงจุดที่ผู้เขียนเรียกว่า เกือบหมด แต่ยังไปต่อได้
เกือบหมดแต่ยังไปต่อได้
ค่ะ คือมันเป็นการพาตัวเองไปยืนอยู่ตรงขอบเหวของพลังงาน แต่ยังไม่ตกลงไป คือรู้ตัวว่าอีกนิดเดียวจะหมดแรงแล้วจริง ๆ แต่ก็ยังมีสติแล้วก็พลังงานสำรองพอที่จะประคองตัวเองไปต่อได้อีกนิดหน่อย
ฟังแล้วเหมือนเป็นสภาวะที่อันตรายเหมือนกันนะคะ มันต่างจากการหมดแรงหรือที่นักวิ่งเรียกกันว่า ชนกำแพงยังไงคะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ การชนกำแพงเนี่ยคือการที่พลังงานหมดเกลี้ยงโดยสิ้นเชิงเลย ร่างกายปฏิเสธที่จะไปต่อ อาจจะถึงขั้นหน้ามืดเป็นลมได้เลยครับ
แต่สภาวะเกือบหมดที่ว่านี้ คือการไปเฉียดจุดนั้น แต่ยังควบคุมสถานการณ์ได้อยู่ ซึ่งเป้าหมายของการฝึกแบบนี้ไม่ใช่เพื่อไปให้ถึงจุดนั้นบ่อยๆนะคะ
อ๋อ
แต่เพื่อฝึกให้ร่างกายและจิตใจได้เรียนรู้ที่จะจัดการกับสภาวะวิกฤตนั้น
อ๋อ เข้าใจละ เหมือนการซ้อมดับเพลิงในสถานการณ์จำลอง เพื่อที่ว่าถ้าเกิดไฟไหม้จริง ๆ เราจะได้ไม่ตื่นตระหนก แล้วก็รู้วิธีรับมือ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ นี่เป็นตัวอย่างคลาสสิกของสิ่งที่ในทางวิทยาศาสตร์การกีฬาเรียกว่า hormesis หรือ adaptive stress เลยนะคะ
โห มีศัพท์เฉพาะด้วย
ค่ะ คือมันเป็นแนวคิดที่ว่า การที่เราจงใจให้ร่างกายเผชิญกับความเครียดในปริมาณที่ควบคุมได้ แบบไม่ถึงตายนะ มันจะกระตุ้นให้ร่างกายปรับตัว แล้วก็สร้างกลไกป้องกันตัวเองขึ้นมา จนแข็งแกร่งกว่าเดิม
ครับ
เราจะเห็นหลักการนี้ในทุกอย่างเลย ตั้งแต่การยกน้ำหนักที่เราจงใจทำให้กล้ามเนื้อฉีกขาดเล็กน้อย เพื่อให้มันซ่อมแซมตัวเองให้ใหญ่ขึ้น ไปจนถึงการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันเลยค่ะ
น่าสนใจมากครับ แสดงว่าประโยชน์ของมันไม่ใช่แค่เรื่องความอึดทางกายภาพ แต่เป็นการฝึกจิตใจด้วย
แน่นอนค่ะ เพราะเมื่อร่างกายเริ่มส่งสัญญาณว่า ฉันไม่ไหวแล้ว แต่เรายังประคองมันไปต่อได้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ สมองเราจะเรียนรู้ที่จะไม่ยอมแพ้ต่อสัญญาณเตือนแรกๆ
อืม
มันจะเริ่มเรียนรู้วิธีหาพลังงานสำรองที่ซ่อนอยู่ หรือที่นักวิ่งเรียกว่า second wind ดึงออกมาใช้ แล้วก็เรียนรู้ที่จะสงบสติอารมณ์ท่ามกลางความทุกข์ทรมานทางกายภาพ
ครับ
เป้าหมายสูงสุดจริง ๆ ของการฝึกความหนักแบบนี้ก็คือการป้องกันการหมดแรงในอนาคต เพราะพอเราเจอสภาวะแบบนี้บ่อยๆ เข้า เราจะเริ่มจับสัญญาณได้เร็วขึ้น จัดการพลังงานได้ดีขึ้น จนท้ายที่สุดเราสามารถหลีกเลี่ยงการชนกำแพงในสนามจริงได้เลย
พอจะนึกภาพออกเลยครับ ในบทความก็มีตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมให้เห็นภาพชัดขึ้นด้วยใช่ไหมครับ อย่างเรื่องการซ้อมสำหรับฟูลมาราธอน
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าถ้าเป้าหมายคือฟูลมาราธอน 42 กิโลเนี่ย เราก็ควรจะซ้อมยาวให้ถึงระยะสัก 30-35 กิโลเมตรบ่อยๆ จนร่างกายคุ้นชินกับความรู้สึกในช่วงท้ายของการแข่งขัน หรือถ้าเป้าหมายโหดกว่านั้นอย่างอัลตรามาราธอน ผู้เขียนถึงกับแนะนำว่าให้ซ้อมวิ่งฟูลมาราธอนบ่อยๆ จนมันกลายเป็นเรื่องธรรมดาไปเลย
ประเด็นนี้ผมว่ามันสะท้อนเรื่องจิตใจได้ดีมากเลยนะ การทำให้ระยะทางที่เคยดูน่ากลัวกลายเป็นเรื่องธรรมดา มันคือการทลายกำแพงในใจเราไปก่อนเลย
ใช่ค่ะ
จากที่เคยมองว่า 42 กิโลเมตรเป็นเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่สุดๆ ก็จะกลายเป็นแค่จุดพักหรือระยะซ้อมสำหรับเป้าหมายที่ไกลกว่าเดิม
เป็นการปรับเทียบมาตรฐานในใจเราใหม่หรือ recalibration ซึ่งเป็นเครื่องมือทางจิตวิทยาที่ทรงพลังมากในการเอาชนะความกลัวค่ะ
แนวคิดเรื่องการผลักดันตัวเองไปให้ถึงขอบนี่มันเข้มข้นจริง ๆ นะครับ แต่ผมว่าการทำแบบนี้แค่ครั้งคราว มันคงไม่พอที่จะทำให้ไปถึงสภาวะที่เรียกว่าร่างทองได้แน่ๆ
อืม
มันรู้สึกว่าเวทมนต์จริง ๆ และอาจจะรวมถึงอันตรายจริง ๆ ด้วย มันน่าจะมาจากว่าเราทำมันบ่อยแค่ไหน ซึ่งนี่คงเป็นที่มาของคำว่า ความถี่ในสมการนี้
คือการตอกย้ำบทเรียนนั้นซ้ำๆ จนมันฝังลึกลงไปในระดับเซลล์เลยทีเดียว
ครับ
จุดประสงค์หลักของความถี่ตามที่บทความอธิบาย คือการสร้างการจดจำให้ร่างกายและหัวใจอย่างเข้มข้นเลยค่ะ
ในบทความมีเปรียบเทียบเรื่องนี้ไว้ได้ดีมากเลย เขาบอกว่ามันเหมือนการอ่านหนังสือเพื่อท่องจำไปสอบ ไม่ใช่การอ่านเล่นๆ สบาย
เป็นการเปรียบเทียบที่ยอดเยี่ยมมากค่ะ เพราะมันบอกเป็นนัยยะว่าการฝึกแบบนี้มีเป้าหมายที่ชัดเจน มีกรอบเวลาและต้องการผลลัพธ์ที่วัดผลได้ ไม่ใช่การทำไปเรื่อยๆ
ๆ ครับ
ซึ่งมันตรงกับแนวคิดเรื่อง deliberate practice หรือการฝึกฝนอย่างจงใจที่เน้นการทำซ้ำในจุดที่เรายังอ่อนแอ เพื่อพัฒนาให้เร็วที่สุด การเพิ่มความถี่ในการซ้อมหนัก ก็คือการเร่งกระบวนการปรับตัวของร่างกายให้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและลึกซึ้งนั่นเองค่ะ
แล้ววิธีการสร้างความถี่ที่ว่านี้ในทางปฏิบัติเขาทำกันยังไงครับ
วิธีที่นักวิ่งระยะไกลรู้จักกันดีก็คือการซ้อมแบบ B2B หรือ back to back ค่ะ
B2B
คือการวิ่งยาวหรือวิ่งหนักติดกัน 2 วัน เช่น วันเสาร์วิ่งยาว 30 กิโลเมตร แล้ววันอาทิตย์ก็มาวิ่งอีก 15-20 กิโลเมตร ในสภาพที่ร่างกายยังฟื้นตัวไม่เต็มร้อย
แค่ฟังก็เหลือแล้วครับ การวิ่งในสภาพที่ยังล้าๆจากเมื่อวาน มันเหมือนเป็นการจงใจทำให้มันยากขึ้นไปอีกนะ เป้าหมายจริง ๆ ของมันคืออะไรครับ นอกจากการทรมานตัวเอง
นั่นคือประการด่านแรกที่ต้องก้าวข้ามเลยค่ะ ความรู้สึกไม่อยากวิ่ง แต่เป้าหมายทางสรีรวิทยาของมันชัดเจนมาก
ครับ
การวิ่งในวันที่ 2 ในสภาพที่ร่างกายยังล้าอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสภาพที่ไกลโคเจน หรือพลังงานจากคาร์โบไฮเดรตที่สะสมในกล้ามเนื้อพร่องลงไปมากจากวันแรก
อืม
มันจะบังคับให้ร่างกายเรียนรู้ที่จะดึงไขมัน ซึ่งเป็นแหล่งพลังงานสำรองขนาดใหญ่มาใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น นี่คือทักษะที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งของนักวิ่งอัลตรามาราธอนเลยค่ะ
เดี๋ยว ผมขอหยุดตรงนี้ก่อน ผู้เขียนยังยกตัวอย่างที่มันสุดขั้วกว่านั้นอีกใช่ไหมครับ ที่ว่าวิ่งฟูลมาราธอน2ครั้งใน1สัปดาห์
ใช่ค่ะ
คือผมเองก็เคยวิ่งมาราธอนนะ แค่ครั้งเดียวก็พักกันเป็นอาทิตย์แล้ว นี่2ครั้งในสัปดาห์เดียวมันฟังดูเหมือน สูตรสำเร็จสู่การบาดเจ็บมากกว่าจะเป็นโปรแกรมซ้อมเลยนะ
<laughs> เขาเป็นนักกีฬามืออาชีพหรือเปล่าคะ คนธรรมดาทำแบบนี้ได้จริงๆหรอ
นั่นคือปฏิกิริยาที่ถูกต้องเลยค่ะ และเป็นจุดที่ผู้เขียนเน้นย้ำเรื่องคำเตือนอย่างหนักหน่วง เขาเล่าจากประสบการณ์ของตัวเอง ซึ่งเป็นนักวิ่งสมัครเล่นที่มีประสบการณ์สูงมาก
ค่ะ
แต่วิธีนี้มันคือการเดินบนเส้นลวดที่ตึงมากๆ ระหว่างการพัฒนาและการบาดเจ็บ เขาบอกชัดเจนว่ามันไม่ใช่สิ่งที่คุณทำตลอดเวลา แต่ให้ทำเป็นฤดูกาลเท่านั้น
คำว่าฤดูกาลนี้น่าสนใจ ขยายความหน่อยได้ไหมคะว่ามันหมายถึงอะไร
มันคือการมองการฝึกซ้อมเป็นรอบๆ หรือเป็น cycle ค่ะ จะมีช่วง off season หรือช่วงนอกฤดูกาลที่เราวิ่งสบายๆ วิ่งเพื่อความสนุก สะสมความฟิตพื้นฐานให้ร่างกายได้พักผ่อนเต็มที่
เหมือนช่วงพัก ใช่ค่ะ ช่วงนี้เหมือนการเติมน้ำมันให้เต็มถัง แล้วพอเรามีเป้าหมายการแข่งขันที่สำคัญรออยู่ข้างหน้า เช่น อีก 3 เดือนจะแข่งรายการใหญ่ เราก็จะค่อยๆ เข้าสู่ช่วง on season
อ๋อ
หรือช่วงในฤดูกาลที่จะเข้าโปรแกรมซ้อมหนักและถี่แบบนี้ เพื่อรีดศักยภาพร่างกายให้อยู่ในจุดสูงสุด พอจบการแข่งขันนั้นปุ๊บ ก็ต้องกลับเข้าสู่โหมดผ่อนคลายทันที ห้ามแช่อยู่ในโหมดซ้อมหนักตลอดไปเด็ดขาด
การเปรียบเทียบกับการอ่านหนังสือสอบตอนต้นมันเลยสมเหตุสมผลขึ้นมาทันทีเลยนะ เพราะมันมีวันสอบที่ชัดเจน เราไม่สามารถโหมอ่านหนังสือแบบเอาเป็นเอาตายได้ตลอดทั้งปี ไม่อย่างนั้นคงหมดไฟหรือ burnout ไปก่อนแน่นอน
ใช่เลยค่ะ มันคือการบริหารจัดการความเครียดของร่างกายอย่างมีกลยุทธ์ ไม่ใช่การหักโหมไปเรื่อยๆ อย่างไร้ทิศทาง ซึ่งนั่นอันตรายอย่างยิ่ง
โอเคครับ เราได้ส่วนประกอบครบแล้ว ทั้งความหนักที่ผลักเราไปให้ถึงขอบ และความถี่ที่ตอกย้ำประสบการณ์นั้น จนร่างกายจดจำ ทีนี้มาถึงผลลัพธ์ของสมการกันบ้าง ถ้าใครสักคนสามารถทำตามสูตรนี้ได้สำเร็จ สภาวะที่ผู้เขียนเรียกว่าร่างทอง มันหน้าตาเป็นยังไงครับ เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรที่จับต้องได้บ้าง
จากที่บทความอธิบายไว้นะคะ สภาวะร่างทองนี้จะมีคุณสมบัติเด่นๆ ที่สังเกตได้ชัดเจนอยู่ 3 ข้อค่ะ ข้อแรกคือ หัวใจต่ำ
หัวใจต่ำนี่หมายถึงหัวใจเต้นช้าลงเหรอครับ
ใช่ค่ะ แต่มันลึกซึ้งกว่านั้น มันหมายถึงหัวใจทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด จนสามารถรักษาระดับการเต้นในโซนต่ำๆ เช่นโซน 1 หรือ 2 ที่เป็นโซนสบายๆ ได้ แม้ว่าเราจะวิ่งด้วยความเร็วที่สูงขึ้นก็ตาม
อ๋อ เหมือนเครื่องยนต์ที่แรงขึ้นแต่ใช้รอบต่ำลง ถ้าเป็นคนที่ใช้นาฬิกาวิ่งจับข้อมูลอยู่ตลอดก็น่าจะเห็นภาพชัดเลยใช่ไหมครับ
ชัดมากเลยค่ะ
คืออาจจะเห็นว่าค่าเฉลี่ยอัตราการเต้นของหัวใจในการวิ่ง 10 กิโลเมตรของเรา ค่อยๆ ลดลงเรื่อยๆ แม้จะวิ่งด้วยความเร็วเท่าเดิมหรือเร็วกว่าเดิม
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ มันเป็นตัวชี้วัดที่จับต้องได้และชัดเจนมากว่า กล้ามเนื้อหัวใจแข็งแรงขึ้น สามารถบีบตัวส่งเลือดไปเลี้ยงร่างกายได้ในปริมาณที่มากขึ้นต่อการบีบหนึ่งครั้ง ซึ่งนี่คือหัวใจหลักของความฟิตในกีฬาที่ต้องใช้ความทนทานเลยค่ะ
สุดยอดเลย แล้วข้อที่2ล่ะครับ
ข้อที่ 2 คือระบบต่างๆ ปรับตัวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อ ระบบไหลเวียนเลือด ระบบการย่อยและดูดซึมพลังงาน ไปจนถึงระบบขับถ่าย ทุกอย่างจะถูกปรับจูนให้ทำงานสอดประสานกัน เพื่อรองรับการใช้งานร่างกายอย่างหนักหน่วงโดยอัตโนมัติ
พอจะมีตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมไหมครับว่า ไอ้ที่ว่าระบบปรับตัวเนี่ย มันให้ความรู้สึกยังไงกับตัวนักวิ่ง
มีค่ะ เช่น ปัญหาเรื่องท้องไส้ปั่นป่วนระหว่างวิ่งไกลๆ ที่นักวิ่งหลายคนเจอ ก็จะลดน้อยลง เพราะร่างกายเรียนรู้ที่จะจัดการระบบย่อยอาหารได้ดีขึ้นในขณะเคลื่อนไหว
อ๋อ จริงด้วย
หรือการที่ร่างกายรู้ว่าต้องดึงพลังงานจากไขมันมาใช้ตอนไหน ต้องเรียกร้องหาน้ำหรือเกลือแร่เมื่อไหร่ มันจะกลายเป็นสัญชาตญาณที่เฉียบคมขึ้นมาก เหมือนร่างกายเรากลายเป็นเครื่องจักรที่ถูกปรับจูนมาเพื่อการวิ่งระยะไกลโดยเฉพาะเลย
ฟังดูน่าทึ่งมากครับ แล้วข้อสุดท้ายล่ะครับ
ข้อสุดท้ายนี่อาจจะน่าทึ่งที่สุดคือ ร่างกายตอบสนองเร็ว
ครับ
บทความอธิบายไว้อย่างเห็นภาพเลยว่า แม้ในใจเราจะคิดว่า โอ้โห เมื่อวานซ้อมหนักขนาดนั้น วันนี้คงก้าวขาไม่ออกแน่ๆ แต่ในความเป็นจริงมันกลับไม่เป็นอย่างนั้น
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ พอเราเริ่มก้าวเท้าออกวิ่งในวันถัดไป ระบบต่างๆ ในร่างกายมันจะตื่นตัวและพร้อมเข้าสู่โหมดทำงานแทบจะในทันทีเลย
เหมือนเป็น muscle memory แต่เป็นเวอร์ชั่นของทั้งระบบปฏิบัติการของร่างกายเลยนะ คือมันจำได้แล้วว่านี่คือภารกิจที่ต้องทำและพร้อมจะเข้าสู่โหมดทำงานทันทีที่ได้รับสัญญาณ
เป็นคำอธิบายที่ดีมากค่ะ มันคือสภาวะที่ร่างกายและจิตใจทำงานสอดประสานกันอย่างสมบูรณ์ จากการฝึกซ้อมที่เข้มข้นและสม่ำเสมอ จนมันกลายเป็นความเคยชินในระดับเซลล์และระบบประสาทอัตโนมัติไปแล้ว
ฟังดูแล้วเป็นสภาวะในอุดมคติของนักวิ่งที่ต้องการท้าทายขีดจำกัดของตัวเองจริง ๆ นะครับ แต่ทีนี้ครับ เราต้องมาถึงส่วนที่ผมคิดว่าสำคัญที่สุดของการพูดคุยในวันนี้ เพราะมันคือด้านตรงข้ามของเหรียญ นั่นก็คือคำเตือน
ค่ะ
ในบทความเรื่องนี้เขาจริงจังมากใช่ไหมครับ
จริงจังและเน้นย้ำอย่างที่สุดเลยค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีและแสดงถึงความรับผิดชอบของผู้เขียนอย่างมาก เขาบอกชัดเจนว่า แนวทางนี้แม้จะเป็นสิ่งที่ทำได้จริงและให้ผลลัพธ์ที่น่าทึ่ง แต่ต้องทำด้วยความระมัดระวังสูงสุด และต้องรู้จักฟังเสียงร่างกายของตัวเองอย่างใกล้ชิดอยู่ตลอดเวลา
มีอะไรที่เราต้องใส่ใจเป็นพิเศษบ้างครับ ถ้าคิดจะลองเดินในเส้นทางสายนี้
ปัจจัยพื้นฐานต้องเป๊ะกว่าปกติหลายเท่าตัวเลยค่ะ เรื่องแรกคือการกิน ต้องถึงจริง ๆ คือต้องแน่ใจว่าได้รับสารอาหารและพลังงานเพียงพอ ไม่ใช่แค่สำหรับการซ้อม แต่เพื่อการซ่อมแซมและฟื้นฟูด้วย
ครับ
เรื่องที่ 2 คือการพักผ่อน ต้องมีคุณภาพและเพียงพอ การนอนคือช่วงเวลาทองที่ร่างกายจะซ่อมแซมตัวเอง ถ้าพักผ่อนไม่พอแล้วไปซ้อมหนักต่อ ก็เท่ากับเรากำลังทุบตึกที่ยังสร้างไม่เสร็จให้พังลง
แล้วอันตรายที่ร้ายแรงที่สุดที่ผู้เขียนเตือนไว้คืออะไรครับ
อันตรายที่สุดคือการค้างอยู่ในโหมดซ้อมหนักนี้นานเกินไป โดยไม่กลับสู่โหมดพัก เพราะมันสุ่มเสี่ยงต่อภาวะอันตรายหลายอย่างที่คาดไม่ถึง
เช่นอะไรบ้างครับ
อย่างแรกเลยคือมันอาจไปกระตุ้นโรคหัวใจแฝงที่เราไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีอยู่ การผลักดันหัวใจให้ทำงานหนักเกินขีดจำกัดบ่อยๆ อาจเป็นตัวจุดชนวนโศกนาฏกรรมได้ อย่างที่สองที่นักกีฬา endurance กังวลกันมากคือ ภาวะภูมิคุ้มกันตก หรือที่เรียกกันว่าภูมิตก
ภูมิตก พอร่างกายถูกใช้งานหนักเกินไป ระบบป้องกันตัวเองก็อ่อนแอลงแบบนี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ร่างกายจะจัดลำดับความสำคัญไปที่การซ่อมแซมกล้ามเนื้อและระบบพลังงาน จนละเลยการดูแลระบบภูมิคุ้มกันทำให้เราป่วยง่าย ติดเชื้อได้ง่าย และเมื่อป่วยแล้วก็จะฟื้นตัวได้ยากกว่าปกติมาก
อืม
ดังนั้นการกลับสู่โหมดผ่อนคลายเป็นระยะจึงไม่ใช่ทางเลือก แต่เป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งยวดเพื่อความปลอดภัยในระยะยาว
ซึ่งผู้เขียนเขาก็สรุปเรื่องนี้ไว้ได้อย่างถ่อมตัวและน่าประทับใจมากนะครับ เขาบอกว่าแนวทางโหดๆแบบนี้เป็นเพียงสีสันหนึ่งในชีวิตการวิ่งเท่านั้น
ค่ะ
พอวิ่งจบเป้าหมายที่ตั้งใจไว้แล้ว ก็ควรกลับมามีความสุขกับการวิ่งเพื่อสุขภาพแบบสบายๆ 3 โล 5 โลเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ และประโยคสุดท้ายของบทความก็เป็นบทสรุปที่ส่งพลังที่สุด เขาเขียนว่า ส่วนตัวผมว่า ใครมีความสุขความพอใจกับ 3 โล 5 โล อันนั้นคือดีที่สุดแล้วครับ
ครับ
ซึ่งเป็นการตอกย้ำความจริงที่สวยงามว่า เป้าหมายของการวิ่งแต่ละคนไม่จำเป็นต้องเหมือนกันเลย การได้เคลื่อนไหวร่างกาย การได้มีความสุขกับมัน ไม่ว่าจะระยะทางเท่าไหร่ นั่นคือแก่นแท้ที่สำคัญที่สุดแล้ว
เป็นบทสรุปที่ยอดเยี่ยมจริง ๆ ครับ วันนี้เราได้เจาะลึกปรัชญาการฝึกซ้อมที่ท้าทายขีดจำกัด ผ่านสูตร ความหนักบวกความถี่ เพื่อไปให้ถึงสภาวะที่เรียกว่า ร่างทอง ซึ่งก็มาพร้อมกับคำเตือนตัวโตๆที่ต้องใส่ใจอย่างยิ่งยวด
ค่ะ เป็นแนวคิดที่พาเราไปสำรวจสุดขอบของศักยภาพ แต่ในขณะเดียวกันก็ย้ำเตือนให้เรากลับมาเคารพและฟังเสียงร่างกายของตัวเองอยู่เสมอ
ขอบคุณมากครับ
การพูดคุยเรื่องนี้มันทำให้เกิดคำถามที่น่าขบคิดต่อนะคะ
ครับ
ในบทความเราพูดถึงการใช้ความตึงเครียดทางกายภาพอย่างมีเป้าหมาย เพื่อฝึกฝนร่างกายและจิตใจให้ทนทานต่อความเหนื่อยยากได้มากขึ้น มันก็ทำให้เราอาจจะลองฟังคำถามในมุมที่กว้างขึ้นได้ว่า ในแง่มุมอื่นของชีวิตนอกเหนือจากการออกกำลังกายล่ะ
อืม
การที่เราจงใจผลักดันตัวเองไปสู่จุดที่เกือบหมดแรง ในเรื่องการทำงาน หรือการเรียนรู้ทักษะใหม่ ๆ อย่างมีเป้าหมาย และทำเป็นครั้งคราวนะคะ ไม่ใช่ทำตลอดเวลานะคะ มันจะช่วยให้เราเรียนรู้ที่จะจัดการกับความกดดัน และป้องกันภาวะหมดไฟในระยะยาวได้เหมือนกันหรือไม่
โอ้โห